อาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ ลูกศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ ดูแลงานที่จังหวัดนครพนมนี้นะครับนี่ มาทุกวันนะครับ
นิด
ยามทำวัดจักมันยังเป็นหยังติครับ <laughs> จักมัน เป็นภูมิแพ้นะครับ พระอาจารย์พระครูท่านนะครับ
หลวงตาเป็นมาคักเลยเรื่องนี้ แต่ส่วนมากมันจะกำเริบนะมันแสลงซะหน่อย
นะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีสงครามแห่งนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ประมุขประธานสงฆ์นะครับ